เทรดไทม์วันนี้นะครับเราคุยกันกับคุณจิตราอมรธรรมนะครับรองกรรมการผู้จัดการจากบล.ฟินันเซียไซรัสนะครับให้เกียรติมาร่วมรายการกันนะครับสวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบอย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตไม่ได้ใส่แมสนะคะ
ครับ
เพราะว่าอยู่คนเดียวค่ะ
ได้ไม่เป็นไรเลยครับก็สวัสดีสงกรานต์ล่วงหน้าด้วยนะครับตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการมาก็ดัชนีติดลบไปเล็กน้อยบรรยากาศต่างประเทศดูเหมือนว่าก็จะส่งแรงกดดันมาอยู่บ้างนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเนี่ยหายไปอยู่พอสมควรช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
น่าจะคล้ายๆกับทรงเมื่อวานนะคะ คือ volume เนี่ยแห้งเหือด แล้วก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่า วันนี้เราเป็นวันทำการสุดท้ายก่อนเราจะหยุดยาวตั้งหลายวัน แล้วก็มีประเด็นที่รออยู่ที่สำคัญก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่เราจะได้เห็นกันในคืนนี้นะคะ
ครับ
เมื่อวานมีตัวเลขเงินเฟ้อของจีนประกาศมา แล้วก็ปรากฏว่าสูงกว่าที่คาดตลาดหุ้นไทยเมื่อวานตอนที่ก่อนตัวเลขจีนจะออกมาก่อนตัวเลขเงินเฟ้อจีนจะออกมาเนี่ยติดลบบางๆนะคะ แต่พอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อของจีนที่พุ่งขึ้นเกินคาดร่วงลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะเดียวกันตลาดน่าจะรอตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐคืนนี้ นักลงทุนก็เลยคิดว่าน่าจะไม่สบายใจที่จะถือหุ้นข้ามยาวกัน 3-4 วันนะคะ ก็เลยออกไปในแนวลักษณะขายๆก่อน จะเห็นว่าในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ นอกเหนือจาก volume ที่หายไปเนี่ยหุ้นตัวเล็กๆที่ outperform ตลาดมากๆในช่วงก่อนหน้านี้โดนจัดไปหลายตัวเหมือนกันสำหรับหุ้นตัวเล็กนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นในทรงคล้ายๆกับเมื่อวานนะคะ volume หายๆตลาดดูลงๆ ถ้าแนวรับในวันนี้นะคะ เฉพาะในวันเนี่ยมองประมาณสัก 1,670 บวกลบแต่ถ้าถอยเป็นภาพระยะกลางไปกว่านี้หน่อยอยากจะให้ต่อราคาอยู่ดีอะค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ในเดือนเมษาเนี่ยเราก็เหลืออีกแค่ครึ่งเดือน พอไปเดือนหน้าทุกคนก็จะกลับมาพูดเรื่อง Sell in May and go away กันอีกแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศก็จะมีแต่การคาดการณ์ประกาศผลประกอบการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ได้มี sector อะไรที่จะเป็นตัวดันดัชนีหลักๆขึ้นไป ก็เลยอยากจะต่อราคาลงมาสักมองแถวๆประมาณ 1,650 บวกลบ ก็จากตรงนี้อีกแค่ 20 จุดเองอะค่ะ
อืมครับคือถ้าถอยมาดูภาพกว้างหน่อยตลาดหุ้นไทยเองคุณจิตรามองว่าแนวโน้มยังพอจะเป็น sideway หรือพอจะเป็นลุ้นขาขึ้นได้ไหมครับหรือว่าตอนนี้ถ้ามันหลุด 1,670 1,650 มันจะกลายเป็นขาลงไหมฮะ
ถ้าระยะสั้นเลยนะคะ เป็นขาลงแต่เมื่อวานแล้วตอนที่หลุด 1,680 แต่อันนี้คือระยะสั้นนะคะ แต่ภาพในระยะกลางนะคะ
ครับ
ก็คือถ้าถอยภาพออกมาดูอย่างที่คุณบอยว่านะ ยังมองว่าเป็นตลาดที่ปรับตรงเนี่ยยังเป็นจังหวะในการปรับขึ้น เพราะว่าอย่างของอเมริกาเนี่ยตลาดของบ้านเขาเศรษฐกิจเขาร้อนแรง
ครับ
แล้วก็กำลังหาทางที่จะ landing ไม่ว่าจะ hard landing soft landing ก็แล้วแต่
อืม
แต่ของบ้านเราเนี่ยกำลังจะ take off เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมองภาพในระยะกลางยังเป็นการพักฐานในจังหวะตลาดที่เป็นขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับลงมาไม่ว่าจะ
อืม
1,670 1,650 อันเนี้ยมองว่าเป็นจังหวะดีในการซื้อลงทุนนะคะ
ครับแต่ลักษณะในการซื้อกลยุทธ์ในการซื้อมันต้องทยอยหรือมันต้องยังไงฮะแนะนำหน่อยฮะ
คิดว่าทยอยแล้วก็ยังโฟกัสอยู่ในกลุ่มที่เป็น domestic ค่ะ เพราะว่ามันสอดคล้องไปกับตัวเลขของ GDP ที่หลาย ๆ ฝ่ายมีการคาดการณ์แบงก์ชาติเองก็ตามจะเห็นว่าองค์ประกอบของ GDP ในปีนี้ที่ฟื้นตัวเป็นภาพของ domestic หมดเลยที่ฟื้นนะคะ
ครับ
ปีหน้าถึงจะเป็นเรื่องของ global play ที่เข้ามาช่วย เป็นภาคของการส่งออก เป็นภาคของการท่องเที่ยวที่จะเข้ามาช่วยเศรษฐกิจ แต่ปีนี้การฟื้นตัวจะเป็นการฟื้นตัวพวกเรากันเอง การจับจ่ายใช้สอยในประเทศ เพราะฉะนั้น หุ้นที่น่าลงทุนทยอยซื้อคือพวก domestic ต่างๆ แต่ก็ยังเน้น นอกจาก domestic แล้วต้องเป็นหุ้นที่ ไม่แพงด้วย คือ PE ต่ำ P book ต่ำ
ครับ
เพราะว่าจะสังเกตว่าพอเวลาต่างชาติเนี่ย พอเวลาต่างประเทศคุยกันเรื่องของเงินเฟ้อมา ดอกเบี้ยขาขึ้น หุ้นที่ sensitive กับดอกเบี้ยขึ้นที่สุดก็จะเป็นหุ้นที่ PE แพง P book แพงอะค่ะ
อืม
หุ้น tech อย่างเงี้ยก็จะโดนจัดกันทุกทีเลยเวลาแบบ
ครับ
เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะหุ้น tech ก็มักจะเป๋ อย่างในตลาดอเมริกาจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี่ NASDAQ ดูไม่ได้เลยนะคะ ในขณะที่
อืม
S&P ยังพอ จะคือ outperform กว่าใช่ค่ะ
ประคองได้ อาครับ อืมครับแต่ถ้าเรามาเน้นภายในประเทศเนี่ยเดี๋ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์คนกลับบ้านคืออะต่อให้ทุกคนระมัดระวังยังไงการแพร่ระบาดมันจะเกิดขึ้นอีกไหมครับแล้วอันนี้มันน่าเป็นห่วงหรือเปล่าครับ
คุณหมอหลาย ๆ ท่านก็ออกมาบอกว่าตัวเลขหลังสงกรานต์เนี่ยอาจจะได้เห็นเป็นหลักแสน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่านะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาล outperform มาก
อืม
แต่เนื่องจากว่าคือปรับขึ้นไประหว่างวันเยอะนะคะ หลาย ๆ ตัวเนี่ย แต่พอปลายตลาดก็โดนขายอีกเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่า 3 วันข้างหน้าที่หยุดจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรียกว่าถ้าในภาพระยะสั้นนะคะ
ครับ
โรงพยาบาลนอกจากมีความเป็น domestic แล้วเนี่ยมีความเป็น defensive ด้วยนะคะ แล้วในไตรมาส
อืม
1 ต่อเนื่องถึงไตรมาส 2 อ่ะกำไรเขาไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลย เพราะว่าถึงเป็นผู้ป่วยที่เป็น non covid วันนี้หลาย ๆ โรงพยาบาลกลับมาเท่ากับในช่วงก่อนที่จะมีโควิดแล้วด้วยซ้ำไป โรงพยาบาลเป็นอีก sector หนึ่งที่เป็นที่พักเงินในระยะสั้นก็ได้
ฮะ
ลงทุนระยะกลางหรือยาวก็ได้ด้วยอะค่ะ
อืมครับโอเคภาพใหญ่เราได้คำแนะนำจากคุณเจตราแล้วก็คือ ถ้าปรับลงมาก็ทยอยซื้อรอรับเป็นหลักเนี่ยนะครับงั้นให้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็หุ้นตัวที่น่าสนใจหน่อยครับ
คิดว่าเป็น sector อาหารเกษตรอาหารนะคะ แล้วก็เป็น sector ค้าปลีกนะคะ แล้วก็เป็น sector แบงค์ค่ะ แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลเมื่อสักครู่ที่เรียนไปค่ะ
อืมแล้ว Top Pick ของเราตอนนี้มีตัวไหนบ้างครับ
ถ้าเป็น top pick ในกลุ่มแบงค์นะคะ จริงๆก็จะชอบ SCB นั่นแหละค่ะกับ TTB แต่เนื่องจาก SCB ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมว่าจากนี้ไปเนี่ย volume liquidity ของ SCB ก็จะหายไปจนกว่า เพราะเป็นช่วงในการแปลงสภาพเป็นตัว
อืม
X นะคะ แล้วก็กลับเข้ามาคิดว่าน่าจะคึกคักอีกทีก็คือตอนที่
ครับ
SCBX เข้ามาเทรดแล้ว นอกเหนือจาก SCB หรือ SCBX แล้วเนี่ยตัว TTB ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ยกเว้นภาพในระยะสั้นๆจริงๆนะคะ ก็จะเป็น
ครับ
นี่จริงๆเปิดมาหลังจากสงกรานต์ก็จะเจอกับทิสโก้ที่ประกาศงบเป็นคนแรกวันจันทร์และหลังจากนั้นก็ทยอย
อืม
ถ้าคนที่ชอบปันผลอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะไป KKP ก็ได้ ส่วนในกลุ่มค้าปลีกนะคะ ก็แน่นอนชอบคนที่ underperform ในกลุ่มก็จะเป็นตัว CPALL นะคะ
ครับ
ส่วนในกลุ่มเกษตรอาหารก็จะมีหลายคนคนที่ทำน้ำและเครื่องดื่มต่างๆ ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจชอบตัว OSP ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาประกาศว่าเขาจะทำตัวEnergy Drink 12 บาท แต่ปรากฏเพื่อนไม่ตามไปด้วย ราคาหุ้นก็เลยเป๋
<chuckles>
แต่ต้องบอกว่าถ้ามองในมุมของเงินเฟ้อในมุมของต้นทุนที่ขยับขึ้นเนี่ยหลายคนคือใครทำเครื่องดื่มที่เป็นขวดแก้วเจอแก้วราคาขึ้น เครื่องดื่มเพชรขวดเพชรเจอเพชรราคาขึ้นนะคะ
ครับ
ทุกอย่างขึ้นหมดเลย แต่ OSP เป็นคนที่เขาล็อกราคาวัตถุดิบตรงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแพคเกจจิ้งก็ตามวัตถุดิบอื่นๆ
อืม
ที่เป็นเครื่องผสมก็ตาม เพราะฉะนั้นเขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้เชื่อว่าดีกว่าเครื่องดื่มเจ้าอื่นๆ
ครับ
ก็จะชอบตัว OSP ส่วนโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอขยับมาดูที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่นิดนึง คือ BCH เนี่ยเป็นตัวที่ outperform มากในปีที่แล้ว ปีนี้เชื่อว่าในครึ่งปีแรกเขาน่าจะทำกำไรได้ดีและมีโอกาสที่ดีกว่าคาดด้วยค่ะ เพราะผู้ป่วยมาทั้งโควิดทั้ง non โควิดสำหรับ BCH
ครับ
แต่ว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติ นักเดินทางต่างชาติที่กำลังเริ่มทยอยเข้ามา ก็อยากจะไปดูโรงพยาบาลใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือ BDMS ค่ะ
อืมอ่ะโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่ปุ๋ยนะครับขอบคุณครับอ่ะเที่ยวสงกรานต์ปลอดภัยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ